6 สิ่งนี้ที่คุณแม่ต้องเจอเมื่อเข้าไปอยู่ในห้องคลอดค่ะ เมื่อเรามีอาการเจ็บครรภ์คลอดนะคะ คุณหมอจะต้องให้คุณแม่เข้าไปอยู่ในห้องคลอด เพื่อที่จะเตรียมตัวคลอดนะคะสำหรับคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติค่ะ คราวนี้สิ่งที่คุณแม่จะต้องเจอนะ เมื่อเข้าไปอยู่ในห้องคลอดแล้วมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือจะต้องมีการเซ็นยินยอมให้การรักษานะคะ ให้คุณหมอคุณพยาบาล มีการทำคลอดหรือว่าการดูแลรักษาการทำหัตถการต่างๆ ของตัวคุณแม่เอง แล้วก็ของตัวทารกแรกเกิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่คนท้องจะต้องมีการเซ็นยินยอมทุกครั้งนะคะ ที่เข้าไปอยู่ในห้องคลอดค่ะ สิ่งที่2นะคะที่จะต้องเจอก็คือการทำความสะอาดร่างกายนะคะ อาจจะมีการโกนขนบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการเย็บแผลฝีเย็บ อันนี้คุณแม่ก็จะต้องเจอเช่นกันนะคะ สิ่งที่3ค่ะก็คือการให้น้ำเกลือหรือว่าให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำค่ะ เพราะว่าการให้สิ่งเหล่านี้คุณแม่เจ็บท้องแก่ใกล้คลอด อาจจะต้องมีการงดข้าวงดน้ำเราก็จะต้องได้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำนะคะ หรือว่าอาจจะต้องให้ได้รับยาเร่งคลอด ยาที่ให้มดลูกหดรัดตัว คุณหมอก็จะให้ทางสายน้ำเกลือ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องได้รับ น้ำเกลือหรือว่าสารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำนั่นเองค่ะ สิ่งที่4นะคะก็คือการเจาะเลือดนะคะ คุณแม่จะต้องดูนะว่าเมื่อเราเข้าสู่ห้องคลอดแล้วเนี่ย เรามีภาวะซีดไหมมีผลเลือดอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะ คุณหมอพยาบาลอาจจะเจาะเลือดช่วงที่เราให้น้ำเกลือนั้นก็ได้ ก็คือการให้น้ำเกลือแล้วก็การนำเลือดไปตรวจพร้อม อาจจะต้องไม่เจ็บหลายรอบนะคะ แล้วก็สิ่งที่5นะคะที่จะต้องเจอก็คือการเจาะน้ำคร่ำค่ะ ในกรณีที่คุณแม่ไปคลอดแล้วถุงน้ำคร่ำไม่แตกถึงเข้าสู่ระยะของการเจ็บครรภ์จริงแล้ว การเข้าสู่ระยะ active phase แล้วถุงน้ำคร่ำยังไม่แตกนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลก็จะพิจารณาเจาะน้ำคร่ำให้คุณแม่เพื่อที่จะให้การคลอดเนี่ยค่ะเร็วหรือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ การเจาะน้ำคร่ำนะคะ แต่กรณีที่คุณแม่ท่านไหนที่ถุงน้ำคร่ำแตกเองในห้องคลอดก็ไม่ต้องเจาะนะคะ อันนี้แล้วแต่คุณหมอคุณพยาบาลจะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนั่นเองค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ สำหรับคุณแม่ที่เบ่งคลอดตามธรรมชาตินะคะ จะต้อง ได้รับการเบ่งคลอดที่ถูกวิธี เพราะการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีนะคะ จะช่วยทำให้ลูกหรือว่าทารกในครรภ์นี่ค่ะคลอดได้ดีคลอดได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีเนี่ยคุณพยาบาลในห้องคลอดจะสอนคุณแม่อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่เข้าสู่ห้องคลอดแล้ว จะคลอดเองทางช่องคลอดหรือว่าคลอดตามธรรมชาติ จะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะสำหรับ 6 สิ่งนี้ที่จะต้องมีในห้องคลอดนั่นเองค่ะ